널 다시 만났던 그날 하필이면
ความสำเร็จของคนไทยในวงการเพลงเกาหลีใต้หรือ K-POP จนสามารถก้าวขึ้นไปสู่ระดับแนวหน้าหรือตัวท็อปของวงการได้อย่างลิซ่า blackpink ไม่ใช่เพียงแค่สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยด้วยกันเท่านั้น แต่ยังทำให้วัยรุ่นทั่วโลกหันมาสนใจวงการ K-POP และต้องการที่จะเป็นไอดอลเกาหลีกันเป็นจำนวนมาก นั่นจึงเป็นที่มาของปรากฏการณ์ออดิชั่นคัดเลือกชาวต่างชาติในประเทศต่างๆทั่วโลก และก็มีคนไทยอีกหลายคนที่ได้มีโอกาสไปสานฝันของตัวเองที่ประเทศเกาหลีใต้ เจนน่า นโรดม เจ้าหญิงแห่งกัมพูชา ก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นที่ต้องการจะเป็นไอดอลของวงการ K-POP ด้วยพื้นฐานของเธอที่ชอบการร้องรำทำเพลงมาตั้งแต่เด็ก และก็ยังเคยร้อง cover เพลงไทยมาก่อนแล้วด้วย ซึ่งหากเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง เธอก็จะกลายเป็นชาวกัมพูชาคนแรกที่ได้เป็นไอดอลในประเทศเกาหลีใต้ อย่างไรก็ตาม ความโด่งดังในระดับแนวหน้าของวงการขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ทางค่ายเพลง ความสามารถและเสน่ห์ส่วนบุคคล รูปร่างหน้าตา และบุคลิกนิสัยใจคอ ว่าจะสามารถสร้างฐานแฟนคลับของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหน งานนี้ทำให้สื่อมวลชนที่ประเทศกัมพูชาประโคมข่าวกันยกใหญ่ บางสื่อถึงกับพาดหัวข่าวว่า เจ้าหญิงเจนน่า นโรดม อาจจะเป็นไอดอลเกาหลีที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนต่อไป สื่อเขมรรายงานว่าหนึ่งในวงการเพลงที่มีการเติบโตมากที่สุด และแตกต่างไปจากวงการดนตรีอื่นๆ ก็คือวงการเพลงของเกาหลีใต้ หรือที่มักจะเรียกกันว่า K-POP วงดังอย่าง BTS Blackpink Twice ได้สร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลกในระยะเวลาอันสั้น ในปัจจุบันเกือบทุกคนฟังเพลง K-POP และศิลปินหลายคนก็ฝันที่จะประสบความสำเร็จได้เหมือนไอดอลเกาหลี ไอดอลเกาหลีคนต่อไปกำลังเกิดขึ้นในกัมพูชา นั่นก็คือเจ้าหญิงเจนน่า นโรดม ที่ได้มุ่งหน้าเข้าสู่วงการ K-POP และคาดว่าจะมีการเปิดตัวในเร็ววันนี้ สื่อกัมพูชารายงานต่ออีกว่า เจ้าหญิงองค์น้อยสนใจเพลงเกาหลีมานาน ถึงกับทำวิดีโอของเธอบน YouTube ที่เป็นการร้องเพลง cover ของวง BTS Blackpink และวง K-POP อื่นๆ เจนน่า นโรดมยังชอบดูละครเกาหลีอีกด้วย ที่สำคัญก็คือ เธอต้องการมีชื่อเสียงเหมือนกับไอดอลเกาหลีที่เธอชื่นชอบ เจนน่า นโรดม เป็นธิดาองค์ที่สองในเจ้าหญิงนโรดมบุปผารี และพระราชนัดดาในกษัตริย์กัมพูชาองค์ปัจจุบัน นโรดมสีหมุนี เธอมีความสามารถในด้านภาษาเป็นอย่างมาก นอกเหนือไปจากภาษาเขมรแล้ว เธอยังสามารถพูดได้ทั้งภาษาฝรั่งเศส ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอังกฤษ โดยช่อง YouTube ของเธอมีผู้ติดตามมากถึงเกือบ 800,000 คน ผู้ติดตามบน Facebook ราว 2 ล้านคน และบน TikTok มากถึง 50 ล้านคน เจนน่า นโรดม เกิดในปี 2012 ที่กรุงปารีส เนื่องจากบิดาของเธอเป็นชาวฝรั่งเศส โดยครอบครัวของเธอย้ายมาอยู่ที่กัมพูชาเมื่อเธออายุได้ 3 ขวบ สื่อกัมพูชายังบอกอีกว่า เธอได้ใช้ชีวิตที่หรูหรา และได้รับการศึกษาที่ดีที่สุดสำหรับสมาชิกของราชวงศ์เขมร ความสามารถทางด้านภาษาทำให้เธอร้องเพลงเป็นภาษาต่างๆได้อย่างไม่ติดขัด โดยเธอยังทำงานเป็นนักแสดง นักร้อง และนักเต้นมาตั้งแต่อายุ 6 ขวบ ซึ่งที่ผ่านมาเธอได้ไปปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์ต่างๆของกัมพูชามาหลายต่อหลายครั้ง โดยมีการปล่อยซิงเกิลเพลง You the One ในปี 2022 ที่ผ่านมาอีกด้วย ที่มาที่ไปของการเข้าไปสู่วงการ K-POP ของเธอ ก็เนื่องมาจากการที่เธอได้สร้างความประทับใจให้กับนายุนจัง CEO ของค่ายบันเทิงเกาหลีค่ายหนึ่ง จากศักยภาพและความสามารถของเธอที่ฉายแสงออกมา รวมถึงความสามารถในการเรียนรู้สิ่งต่างๆได้ดี นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกฝนเพื่อเป็นไอดอลเกาหลีตั้งแต่ปีที่ผ่านมา โดยคาดว่าจะสามารถเปิดตัวเป็นไอดอลที่ประเทศเกาหลีได้ในเร็วๆนี้ เจนน่ายังเป็นแฟนพันธุ์แท้ของวง blackpink อีกด้วย โดยมีลิซ่าเป็นศิลปินคนโปรด เธอมักจะถูกเรียกว่าลิซ่าน้อยแห่งกัมพูชา จากการที่มีหน้าตาที่ดูคล้ายกัน และมีการเต้นที่เหมือนกับลิซ่า การเตรียมเปิดตัวในฐานะไอดอลเกาหลีของเจ้าหญิงแห่งกัมพูชาคนนี้ ที่ทำให้สื่อกัมพูชาถึงกับมั่นใจว่า เธอจะเป็นไอดอลเกาหลีที่โด่งดังคนต่อไป น่าจะทำให้ชาวกัมพูชาสนใจติดตามไม่น้อย จากเดิมที เจนน่า นโรดม ก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในกัมพูชาอยู่แล้ว ในขณะที่เพลง K-POP ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศแห่งนี้ ไม่ว่าเจ้าหญิงกัมพูชาจะประสบความสำเร็จในวงการ K-POP หรือไม่ เชื่อว่าชาวกัมพูชาจะต้องออกมาแซ่ซ้องไอดอลเกาหลีจากกัมพูชาคนนี้ทั่วประเทศ เพราะแม้แต่ลิซ่า blackpink ที่เป็นคนไทยแท้ ก็ยังเคยถูกเคลมว่าเป็นคนเขมรมาแล้ว เพียงเพราะเธอมีพื้นเพเป็นชาวบุรีรัมย์มาก่อน ในช่วงปีหลังๆ เราจะเห็นได้ว่า กัมพูชาพยายามสร้างตัวตนในระดับสากลมากขึ้นในทุกวงการ ซึ่งจะว่าไปแล้ว ถือว่าเป็นเรื่องที่ประเทศหนึ่งๆ ควรจะกระทำ โดยเฉพาะประเทศเล็กที่ต้องการการยอมรับจากประชาคมโลก แต่สิ่งที่ผิดเพี้ยนไปก็คือ การนำเสนอศิลปวัฒนธรรมที่ลอกเลียนแบบมาจากประเทศไทย ที่ทำกันอย่างกว้างขวางไปทั่วประเทศ และเกิดขึ้นในทุกด้าน ที่นอกจากจะไม่ได้ตระหนักว่ามันคือการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างเต็มรูปแบบแล้ว ชาวกัมพูชากลับมองว่า มันคือการนำเอาวัฒนธรรมของตัวเองในสมัยโบราณกลับคืนมาจากคนที่เคยลักขโมยไปในอดีตอย่างชาวสยาม ทั้งที่ลึกๆแล้วชาวกัมพูชาตระหนักกันดีว่ามันเป็นทรัพย์สินทางปัญญาที่เกิดขึ้นจากประเทศไทยทั้งสิ้น แต่ด้วยการที่ไม่สามารถสร้างตัวตนทางด้านวัฒนธรรมของตัวเองขึ้นมาได้ และมีการรับการถ่ายทอดมาจากกษัตริย์ของกัมพูชาที่ได้รับการเลี้ยงดูและการศึกษามาจากประเทศสยามมาก่อน การแก้เกี้ยวด้วยการให้เหตุผลที่เป็นการใส่ร้ายประเทศเพื่อนบ้านจึงเกิดขึ้น และดูเหมือนความคิดนี้จะได้รับการปลูกฝังมาจากรัฐบาลกัมพูชามานานหลายสิบปีทำให้ความคิดดังกล่าวนอกจากจะฝังรากลึกในจิตใจของชาวเขมรไปแล้ว ยังส่งผลเป็นวงกว้างในบรรดาประชาชนของประเทศแห่งนี้ด้วย งานนี้ เราน่าจะได้เห็นการสู้รบทางด้านความเชื่อความคิดในด้านศิลปะวัฒนธรรมระหว่างคนไทยและคนกัมพูชาไปอีกนาน
너의 이름이 자꾸 떠올라. 몰래 다가가 놀래켜볼까. 이번엔 뭔가 달라. 우리 둘 어떨까? Yeah.